แก้ม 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 แก้ม
แก้ม แก้ม
คุณแม่ แก้มตายแล้วครับแม่
แก้ม
คุณหญิงคะ คุณหญิงทำใจดีๆก่อนนะคะ คุณหญิง
ท่านคุณ ฉันฝากดูแลเรื่องศพลูกสาวฉันด้วยนะ ฉันทำใจสักพักก่อน
ได้ครับคุณแม่
ที่งานศพเป็นยังไงบ้างล่ะแทนคุณ
วันนี้ก็สวดอภิธรรมเป็นวันสุดท้ายแล้วครับคุณแม่
น่าเสียดาย ฉันกำลังจะยกมรดกทั้งหมดให้ลูกฉันแท้ๆเลย
แล้วแบบนี้คุณหญิงจะยกมรดกให้ใครล่ะคะ ในเมื่อคุณแก้มก็เป็นลูกสาวแค่คนเดียวของคุณหญิง
ถ้าถึงวันที่ฉันตาย ฉันจะยกมรดกทั้งหมดให้กับการกุศล
ฮะ การกุศล เอ่อไม่ได้นะครับคุณแม่
ทำไมล่ะ
เอ่อ อ๋อ ผมแค่รู้สึกเสียดายครับ กว่าคุณแม่จะสร้างมาได้ถึงขนาดนี้ คุณแม่ครับ ผมว่าคุณแม่ลองหาคนที่ไว้ใจ แล้วก็มาบริหารทุกอย่างแทนดีไหมครับ
แล้วใครล่ะ ฉันน่ะยังมองไม่เห็นใครเลย
ก็แทนคุณไงคะคุณหญิง อย่างน้อยๆแทนคุณก็ยังเป็นลูกเขยของคุณหญิงนะคะ
แทนคุณน่ะเขาไม่ใช่ลูกในสายเลือดฉัน แล้วฉันจะยกให้เขาไปทำไมล่ะ
จะตายอยู่เหรอ ยังจะห่วงสมบัติอีก
ที่รัก แล้วเราจะเอายังไงกันต่อดีคะ
เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ยังไงสมบัติทั้งหมด จะต้องตกเป็นของเราสองคน ผมว่าเราไปกันดีกว่าป่ะ
ค่ะ โอ๊ย โทษค่ะ โทษค่ะ อีบ้าเอ้ย เดินไม่ดูตาม้าตาเรือหรือไง ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ
เดี๋ยว นี่เธอเป็นใครอ่ะ ทำไมหน้าเธอถึงเหมือนแก้ม
เออ ใช่ค่ะ เหมือนจริงๆด้วย
ฉันไม่ได้ชื่อแก้มค่ะ ฉันชื่อพร
ค่ะรู้ค่ะว่าไม่ใช่อีแก้มมันจะใช่ได้ไงล่ะก็คุณแทนคุณเพิ่งจะผลักมันให้โดนรถชนตายเมื่อสามวันที่แล้วเอง
สวย พูดอะไรให้มันระวังหน่อย
โอ้ยที่รักคะอีเนี่ยมันไม่รู้เรื่องราวอะไรกับเราหรอกค่ะ ไปกันดีกว่าเสียอารมณ์
คุณแม่ครับ มีคนมาหาครับคุณแม่
แก้ม
คุณแม่ แก้มคิดถึงคุณแม่ที่สุดเลยค่ะ
แก้ม นี่แก้มตัวจริงๆใช่ไหมลูก
ตัวจริงเสียงจริงเลยครับคุณแม่ จริงๆผมก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับคุณแม่ ว่าเรื่องปาฏิหาริย์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับครอบครัวของเรา อยู่ดีๆ แก้มก็ฟื้นขึ้นมาครับคุณแม่
แก้ม แม่ดีใจที่สุดเลยลูก แก้ม
เธอทำได้ดีมาก
อย่าลืมข้อตกลงของฉันนะ
แน่นอน ถ้างานนี้สำเร็จ คุณแม่โอนมรดกให้กับแก้ม เธอต้องโอนต่อให้ฉันทันที แล้วฉันจะตบรางวัลให้เธออย่างหนัก
ได้เลยค่ะ
นี่ค่ะคุณหญิงเอกสารโอนทรัพย์สินทั้งหมด
ขอบใจนะ คงถึงเวลาแล้วสิ ที่ฉันต้องยกทุกอย่างให้กับลูกฉันสักที ต่อไปเนี้ย ฉันก็คงหมดห่วงแล้วล่ะ
เซ็นเลยค่ะคุณหญิง ตรงนี้นะคะ
ได้มาแล้วใช่ไหม
นี่ไง เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้มรดกทุกอย่างก็ตกเป็นของคุณแก้มหมดแล้ว ไม่คิดเลยอะว่าทุกอย่างมันจะง่ายขนาดนี้
ไอ้แก่นั้นโง่ชะมัดเลยเนาะ มันดูไม่ออกแล้ววะว่านั่นไม่ใช่แก้ม
ทั้งโง่ทั้งซื่อบื้อเลยล่ะ น่าแปลกใจมากเลยอะทำไมคนโง่แบบนั้นถึงสามารถทำธุรกิจจนรวยได้ขนาดนี้ ใช่ไหมล่ะพร
ใช่ค่ะ โง่มากเลย
คราวเนี้ย ถึงเวลาที่เธอต้องโอนทุกอย่างให้กับฉันแล้วล่ะพร
<laughs> ขอบคุณนะคะ แต่ฉันว่าฉันไม่โอนดีกว่า
นี่แกหมายความว่ายังไงอะ
ก็หมายความว่าฉันจะเก็บมรดกนี้ไว้ไงคะ กลายเป็นคนรวยในพริบตา แล้วฉันจะโง่โอนให้พวกคุณทำไมล่ะ
นี่ แกอย่าทำอะไรบ้าๆนะพร <laughs> แกก็แค่คนเก็บขยะ อย่าลิอาจมาต่อรองกับพวกฉันสองคนเลย ถ้าไม่งั้น ฉันจะบอกคุณแม่ ว่าแกไม่ใช่แก้ม
ไม่ต้องบอกหรอก ฉันน่ะรู้มานานแล้ว
คุณแม่
คุณหญิง
และฉันก็รู้ด้วยว่าแกสองคนน่ะกำลังรวมหัวทำอะไรกันอยู่
คุณแม่ครับ คุณแม่พูดเรื่องอะไรเหรอครับ
ฉันน่ะไม่ได้โง่หรอกนะ ถ้าฉันโง่ฉันไม่รวยขนาดนี้หรอก แกน่ะมันเลว ฆ่าได้แม้กระทั่งเมียของตัวเอง แกคิดเหรอ ว่าแกน่ะจะได้สมบัติฉันไปง่ายๆฮะ ไอ้คางคกขึ้นวอ
คุณแม่ครับ คุณแม่ใจเย็นก่อนนะครับ ผมว่าคุณแม่กำลังเข้าใจผมผิดอยู่นะครับนี่
ไม่ผิดหรอก ฉันน่ะให้คนจับตาดูพวกแกสองคนน่ะมานานแล้ว ถึงเวลาแล้วที่พวกแกสองคนน่ะต้องชดใช้ในสิ่งที่พวกแกทำกับลูกสาวฉันสักที พรส่งหลักฐานให้ตำรวจหมดแล้วใช่ไหมลูก
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณแม่
นี่มันอะไรกันเนี่ย อีพร มึงคิดจะหักหลังพวกกูใช่ไหม
พวกแกคงไม่รู้สินะ ว่าฉันมีลูกสาวฝาแฝดสองคน พรน่ะเขาไปเรียนเมืองนอกตั้งหลายปี ฉันนี่แหละเป็นคนเรียกเขากลับมาเอง และในเอกสารเนี่ยก็เป็นชื่อของพร ไม่ใช่ชื่อของแก้ม ถือเอกสารมาน่ะไม่ได้อ่านเลยจะสวย โง่
เป็นไปไม่ได้อ่ะ
ทีนี้รู้แล้วหรือยังล่ะ ว่าใครกันแน่ที่โง่
ทำไมไม่ดูให้มันดีๆอ่ะ
โอ๊ย แล้วใครมันจะไปรู้